แต่งหน้าแล้วตอนอยู่ร้านอาหาร ลืมถ่าย ลืมถ่ายวิดีโอ อ่ะถ่ายตอนนี้ละกันตอนที่ถึงบ้านแล้ว เห็นไหมอุตส่าห์สระผม สักแห้ง โอ้ย สระผมสักแห้ง หนีบผมด้วย ไม่ค่อยหนีบผมนะมันไม่ได้หนีบผมนานเลย ก็เพิ่งรู้ว่าเออผมตรงเอ้ยผมยาว <laughs> แล้วเหรอ ไหนตั้งกล้องก่อน ไม่ได้แต่งหน้าบ่อยๆไม่ได้แต่งหน้านานมากแหละ แล้วก็ใส่ตัวนี้ใส่เสื้อตัวนี้ อย่างนี้เสื้อมันเป็นเปิดเปิดเปิดไหล่เนาะเออประมาณ ประมาณนี้นะเสื้อเปิดไหล่ แล้วก็ใส่กางเกงแบบ กางเกงแบบนี้ <laughs> กางเกงสีน้ำตาล ใช่แล้วก็ใส่มันเป็นขาบานนิดหน่อยเนาะเออประมาณนั้น เฮ้ย ก็กินข้าวประมาณอยู่ในร้านอาหารประมาณชั่วโมงกว่าๆไม่เกินชั่วโมงครึ่งเพราะว่า โอ้ยไม่ใช่สไตล์เราอะที่มานั่งอย่างเงี้ย <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆไม่ใช่อย่างนั้นเออนั่งอย่างนี้เลย เออ ก็เขามีเมนูไม่เยอะเพราะว่าอะไรนะน่าจะเปลี่ยนเจ้าของร้านปะไม่แน่ใจเพราะว่า เหมือนมีแค่สองคนเองเอง แล้วที่จริงเขามีชั้นล่างกับชั้นบนเนาะแล้วตอนเนี้ยก็มีแค่ชั้นล่างแล้วก็ให้นั่งแค่ประมาณสามกลุ่มเองนะที่จองไป แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบตอนนี้ก็เป็น take away ซะส่วนมากเพราะเป็นหน้าโควิดเนาะ เขาก็ให้จองโต๊ะไม่มากก็ยังไม่ถึงขั้นไม่ถึงแบบล็อกดาวน์นะไม่มีล็อกดาวน์อะไรเงี้ยแต่ เหมือนแบบรู้สึกผิดหน่อยนึงเพราะว่า ไม่ได้ไปร้านอาหารนานแล้วนะส่วนใหญ่ไปร้านแค่แบบร้านบุฟเฟ่ต์ร้านจีนร้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมในเมืองหรือว่าซื้อนั่งกินในรถกับพี่ขี่รถมานั่งซื้อมากินที่บ้านกับพี่คิดอะไรเงี้ย รู้สึกผิดเพราะว่า มันเป็นช่วงโควิดแต่คนสวีเดนก็ไม่ค่อยตื่นตัวมากเนาะ เออวัคซีนก็จะมาละไม่แน่ใจว่า หลังวันที่ยี่สิบเก้าธันวาหรือว่า มกราเนี่ยแหละถึงจะเออโควิด ก็ไม่มีอะไรอุตส่าห์แต่งหน้าแล้วเพิ่งถ่ายวิดีโอมั้งไม่ได้แต่งเป็นชาติก็ธีมสี ครีมสีน้ำตาล ก็ใส่นาฬิกา ก็ใส่อย่างเงี้ยง่ายดีเออมันง่ายๆดีแค่เนี้ยจบ ไปแหละ อัดวิดีโอให้คุ้มเครื่องสำอางหน่อย เอ้ย
หอม
ใช่ ออก store
กินข้าว จะได้มีแรงเดิน
take away ว่าซื้อ take away อยู่เด้ โอ้ยค่อยกลับมากินได้กิน
อ้าวหิวแล้วอะ
ดีอะไรมาวันปกติคนไม่เยอะ
เขาบอกว่าร้านนี้ก็อร่อยนะลองมาดูเลย
ใช่อืม ไม่ลงนานแล้ว เอ้ากดเรียง ร้านยังไม่เปิดเลยอีก อีกห้านาที
โอ้อันนี้
Sån här är fint jag kan stoppa accessory här.
อืม
เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการจับจ่ายนะเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่งไป ในเมืองมา วันเสาร์ปะหรือว่าวันศุกร์วะ น่าจะเป็นวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์วันศุกร์ที่ผ่านมาศุกร์เสาร์อาทิตย์วันนี้วันอังคารหรือวันพุธวันพุธจันทร์อังคารพุธไปอีกละ ไป พี่เขาตื้ออ่ะบอกว่า หยุดพร้อมกันไปในเมืองกันไหมอะไรเขาตื้อนานละ ก็เลยบอกว่า ถ้าไปช่วยออกค่ามันนะ โอเคเขาก็ช่วยออกค่ามัน เขาจะไปดูเตียงที่ร้าน ikea ใช่ไหม คือเขาดูออนไลน์แล้วเขาอยากดูของจริงว่ามันเป็นยังไง เราก็เลย ถือโอกาสไปซื้อแก้ว แก้วไวน์ที่ ikea มา แบบนี้ มันมีแบบสามแบบนะแก้วไวน์แก้วไวน์แดงใช่ไหม มันมีแบบกลมๆแล้วก็ไม่กลมยาวแล้วก็ไม่กลมสั้น ก็พี่คิดกับพี่คิดบอกว่าแบบนี้ก็สวยดีแล้วพี่คนหนึ่งเออพี่ที่ไปด้วยบอกว่าแบบนี้ก็สวยก็เลยเอาก็ได้ มันดูกลมๆเตี้ยๆก็เลยคิดว่าเอามาล้างมือดีกว่า เพราะว่า มันบางมันไม่ค่อยหนาเพราะว่ามันไม่แพงเนาะสี่ใบห้าร้อยเอ้ยสี่ใบ ไม่หกใบหก
Helvete vad stor.
สวยไหม
Ja.
คนละอกหน้าคนละ
Ja. Det är perfekt ny för Pia.
Ska bjuda med till mat idag. Ring mamma lasagne. Du kan dela med mig.
Ja, det är lasagne.
ไม่ละโมฉีกมา สั่งแอปเปิลแอปเปิล เนี่ยก็พี่คิดเครื่องล้างจานไม่ว่างเพราะพี่คิดล้างจานอยู่ แต่คิดว่า มันเป็นแก้ว มันเป็นแก้วที่ไม่ทนอ่ะมันเป็นแก้วแบบ มันไม่ใช่แก้วหนามันเป็นแก้วบาง ดูก็รู้อะว่ามันเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวล้างก่อน ดูก็รู้ว่ามันไม่ทนอยู่แล้ว เพราะว่าแก้วที่มีอยู่แล้วอ่ะก็ ว่ามันเป็นแก้วไง แตกก็คือปล่อยให้มันแตกไป เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม มันไม่ค่อยหนาขนาดนั้นแล้วแบบตรงนี้มันไม่ได้หนาขนาดนั้นอะอ่ะเปรียบเทียบกับนิ้วมือตัวเอง คิดว่าน่าจะล้างมือดีที่สุด ถ้าเป็นตัวเองอะล้างเครื่องก็ได้นะแต่แบบพี่คิดเป็นคนซุ่มซ่าม คือแก้วแตกหลายใบแล้ว อยู่บ้านปีหนึ่งนี่แบบ แก้วแตกน่าจะแบบสองเดือนครั้ง แก้ววีนที่บ้านต้องเอาไปทิ้งละ ใช่ไหม
Och ting.
เอาไปทิ้งเดินกำแล้วมันจะคัสตาซอย
Vad stor skit.
สวยไหมล่ะ
Ja, hon.